สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรพัชรพล จิตสมนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความหมายของอนุสติและอนุสติกรรมฐานสิบอย่างนะครับ อันนี้คือหน้าตัวละครที่ผมใช้ทั้งหมดในงานนี้นะครับ ก็คือหนึ่งสตรอเบอรี่สองมะม่วงสามผักคะน้าสี่มะระห้ากล้วยหกแอปเปิ้ลเจ็ดฟักทองแปดองุ่นหกเอ้ยเก้าสับปะรดและสิบบีทรูทนะครับ ความหมายของอนุสติกรรมฐานเอ้ยความหมายของอนุสติคำว่าอนุสติหมายความว่าการระลึกเนืองๆอนุสติมาจากศัพท์เดิมคืออนุบทสติ แปลว่าเนืองๆสติแปลว่าระลึกตั้งวิเคราะห์ศัพท์ว่าอนุปูนะปูนังสติ เท่ากับอนุสติการระลึกเนืองๆชื่อว่าอนุสติซึ่งหมายถึงธรรมที่ควรระลึกถึงนั่นเองการระลึกถึงบ่อยๆจัดนั้นจัดเป็นการเจริญสติและเป็นการระลึกชอบสัมมาสติในอริยมรรคแปดด้วยและถือว่าเป็นมรรคของสัตบุรุษดังปรากฏในกามสุตตนิเทศว่าสติคือความระลึกถึงความระลึกได้เฉพาะหน้าสติคือความระลึกได้ความจำได้ความไม่เสื่อมรอยความไม่หลงลืมสติคือสตินทรีย์สิ่งที่เป็นใหญ่สติพละสติที่เป็นกำลังสัมมาสติระลึกชอบสติสัมโพชฌงค์สติที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ธรรมเอกายมรรคสติที่เป็นทางเอกนี้แหละตรัสเรียกว่าสติบุคคลผู้ประกอบพร้อมดำเนินไปดำเนินไปพร้อมเป็นได้เป็นไปพร้อมเพียงเพียบพร้อมแล้วด้วยสตินี้ผู้นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าผู้มีสติต่อไปจะเป็นอนุสติกรรมฐานสิบอย่างนะครับอนุสติกรรมฐานคือสิ่งหรือความดีที่เราควรระลึกถึงคุณของบุคคลและความดีที่มีอยู่แล้วตามเหตุตามปัจจัยอนุสติกรรมฐานมีสิบอย่างนะครับเริ่มด้วยการทักทายของสองผลไม้นะครับคือสวัสดีมะม่วงสวัสดีเช่นกันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เลยถามว่ารู้จักอนุสติกรรมฐานสิบอย่างหรือเปล่ามะม่วงตอบไม่รู้นะครับสตรอเบอรี่เลยตอบให้สองข้อแรกนะครับคือหนึ่งพุทธานุสติระลึกคุณของพระพระผู้มีพระภาคเจ้าและสองธรรมานุสติระลึกถึงคุณของพระธรรมนะครับต่อไปจะเป็นการทักทายกันของกล้วยและแอปเปิลนะครับกล้วยก็ถามแอปเปิลเลยว่ารู้จักอนุสติกรรมฐานสิบอย่างหรือเปล่าแอปเปิลตอบไม่รู้นะครับกล้วยเลยจะตอบให้อีกสองข้อนะครับคือสามสังฆานุสติระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์และสี่ศีลานุสติระลึกถึงคุณของศีลนะครับต่อไปเป็นการทักทายของสับปะรดและบีทรูทนะครับสับปะรดเลยถามบีทรูทว่ารู้จักอนุสติกรรมฐานสิบอย่างหรือเปล่าบีทรูทบอกไม่รู้นะครับสับปะรดเลยตอบให้อีกสองข้อนั่นคือข้อห้าจาคานุสติระลึกถึงคุณบริจาคที่ตนบริจาคแล้วและหกเทวานุสติระลึกถึงคุณของที่ทำให้เป็นเทวดานะครับต่อไปเป็นการทักทายของมะระและผักคะน้านะครับผักคะน้าก็ถามมะระว่ารู้จักอนุสติกรรมฐานสิบอย่างหรือเปล่ามะระบอกไม่รู้นะครับ คณะได้ตอบให้สองอย่างคือเจ็ด มรณานุสติระลึกถึงความตายและเจ็ดกายคตาสติระลึกถึงร่างกายซึ่งล้วนแต่มีล้วนแต่ไม่สะอาดนะครับ และสุดท้ายนะครับคือการทักทายของฟักทองและองุ่นนะครับฟักทองถามองุ่นว่ารู้จักอนุสติกรรมฐานสิบอย่างหรือเปล่าองุ่นบอกไม่รู้นะครับฟักทองเลยตอบให้คือสองข้อสุดท้ายนะครับ คืออานาปานสตินะครับระลึกถึงกำหนดลมหายใจเข้าออกและสิบ อุปสมานุสติระลึกถึงนิพพานอันเป็นที่ดับ ทุกข์ทั้งปวงนะครับ ขอจบการรายงานแต่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ